สวัสดีครับก็พบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Gungrave นะครับ เป็นเกมของ การผู้เอกนะครับจะใช้ปืนนะครับจัดการกับเหล่าร้ายนะครับ จะดูว่าเกมจะมี ความมันขนาดไหนนะครับ เนื้อหาในเกมก็จะมี การยิงปืนใส่ศัตรูนะครับ มีความรุนแรงในระดับหนึ่งนะฮะ พูดถึงเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เข้ามาเพื่อทำลายเซลล์ ของคนที่โดนเข้าไปนะฮะ โดนทำลาย องค์กร SEED นะฮะที่เป็นต้องปราบให้ได้นะฮะ ทำลายถึง ดี เอ็น เอ เลยนะครับ ถ้าปล่อยยาวนี้ออกไปข้างนอกแล้วก็ มนุษยชาติคงต้อง ตกอยู่ในความลำบากอย่างแน่นอน ต้องบุกห้องแลบและทำลายให้ได้ครับ เห็นไหม ฉีดเข้าไปแล้ว เหมือนยาเสพติดชนิดหนึ่งนะฮะ เฮ้ย บิ๊กวอลนะครับ โอเค ไป เศษแรกนะครับ บิ๊กวอล เอกมาแล้วนะครับ เอกใช้โลงศพในการเคลื่อนที่นะครับเฮ้ลงตกมาจากฟ้า อย่างโหด มาแล้วนะครับ มาแล้วโลงศพ โอ้ เฮ้ย
The site is clear.
พื้นที่นี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
Troops are on the way. Be with you shortly. Please, be careful.
ใช้ต่อเธออีกที นะระมัดระวังด้วย
I'll wait for the L O'Connell and pester the wall. You breach, clear, and take control of the area site.
เราได้รับคำสั่งให้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมดนะฮะ บุกเดี่ยว บุกเดี่ยวจริงๆ ไป เตะก้นพวกมันให้หมด คำสั่งในการเตะก้น
Grave, watch out!
โอ้
Mafia gang!
โอ้ยังโหดนะฮะ มาแล้ว มาแล้ว
Nice move!
ทางนี้นะครับ
Grave, the enemies are approaching!
โอ้ โอ้
Grave, there are too many of them!
เยี่ยม มาเต็ม ไหน ไปที่ไหน ทางนี้เหรอ ไม่ได้นะ ไม่ใช่ทางนี้
Grave, watch out! Upper levels!
อ๋อ เอาสิ
Grave,
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
you can bounce those rockets back.
มีจรวด missile ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห นั่นคือ missile เลยนะครับ โอ้
Grave, they're coming from all sides.
โห โอ้โห missile ด้วย หมดไหม โอ้เสียงเพลง เสียงเพลงดีมาก มา มา นี่ เสียงเพลงเร้าใจมากครับ ไป มา ขวางฉันไม่ได้หรอก บุรุษผู้มีปืนบาซูก้าสะพายหลัง ตอนนี้คือ นี่ครับองค์กรซีนเนี่ย
Great! Wassakin brains.
เดี๋ยวสิ อาซากินเบรด จัดการเจ้าหัวมันให้ได้
Grave, destroy them before they're plugged in the Wassakin spider tank.
ทำลายเลยนะครับ ก่อนที่จะใส่ในแทงนะฮะเอา destroy ยังไงอะ เฮ้ยมา มัน มี
Grave, use your coffin!
มันมีโล่ นี่มันมีโล่ตรงนี้เอ้าไม่เป็นไร เอาสิโล่อย่างนี้เอา เรียบร้อยไปไหนต่อ อันนี้ โอ้มาแล้ว แล้ว นี่เรา เรียบร้อย มีของเลยนะฮะ มา ถ้ายิงลูกเดียว
Grave, they're coming from all sides.
ไหน <laughs> อาจจะทุกทางนะครับ มา เอาสิ มาสิ ยิงไม่เลี้ยงมาสิ มา หมดยัง ด้านข้างอีกมา หมดไหมข้างบนอีก มาแก้บาซูก้าหมดยัง เกลี้ยงนะฮะ
Grave, the doors!
อย่างโหดนะครับ มา อืม
Ugh, they have shields!
ไอ้นี่ ชิวก็ต้องใช้นี่มีชิวเหรอ ไม่โอ้โห มา นี่ต้องใช้โล่ทำลายชิวเอ้ยต้องใช้ โลงทำลายชิวอ่ะนะ มา มา เก่งนักเหรอ ไปเลยนั่นระเบิดเลยเป็นไง เรียบร้อย
Grave, Bonnie's running away with it.
จะหนีแล้วหยุดมัน ซะ
You need to stop him.
You need to stop him
Grave, watch out!
เอามาแล้วเอาเอาเอาเมื่อกี้ไม่น่าใช้เลยเนี่ย
Raven Clan forces!
นี่ดันใช้พลังนี่ไปก่อนละ มาไปทางไหนทางโน้น มา นี่งั้นเหรอ เปิดให้หมด ไหนนี่หงหลัง เอาไปโดน นี่ไงเรา
Grave, watch out!
มา ยังไม่หมด นะ โอ้โหข้างบนปืนบาซูก้าข้างล่างเป็นที่นะปืนกลเอา ทั้งหมดบาซูก้าข้างบนโอเคเรียบร้อย เหลือด้านข้างมา หมดไหม ร้อย มา ได้ยิงกันแล้วอัดให้เลย เด็กคุกทีนึงนะครับ เอาเลย นี่โอ้โหโอ้โหยิงไม่ได้ โอ้โห ลบ
Nice! That's the way you do it!
ต่อ มา เข้ามา ไหลออกข้างหลัง ไหลนะครับ
Smack them down!
โอ้ เรียบ มาครับ กล้าเยอะ
Great, watch out for rockets!
โอ้เจ็บข้างบนครับ ขอนะฮะ ยังไง
Great,
คนหรอก
watch out! Upper level!
เป็นข้างบน นี่ไงล่ะ นะฮะ ไป ลุยต่อ
Nice! That's the way you Do it!
โอ้เจอบอสแน่เลย ไป สู้ มาครับ พระเอกปืนโต ปล่อยฉันไปเถอะ
Too late, man! Too late!
สายไปแล้ว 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 โอ้มาละปล่อยให้ยาเสพติดออกมาทำร้ายประชาชนไม่ได้ นี่มันตัวอะไรเนี่ย นี่บอสเหรอเนี่ย โอ้โห บอสซาคินอะไรเนี่ยเดดแมชชีนนะครับอ้าวได้ ต้องเจอก่อนเลยอันดับแรก
We're too late!
มา นี่ไงเล่า
Wasakine is alive!
อ้าวเป็นไงล่ะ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 เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลบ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 โอ้โห อีกทีก็ได้เอาไปเลย ลูกสอง นี่บาซูก้า อ่าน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 ไป เฮ้ยไปมานี่ไปมาโอ้โหดีเรามีเกาะนะครับ นั่นหลบก่อนหลบก่อนหลบ เอาอีกทีเอ้ยเอ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน ติดติดนะครับติดติดหลบด้านข้าง อีกที ไปเลย นี่เป็นไงล่ะ อัดรัว มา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 ลบ หลบเกาะเฮือนหลบด้านข้าง โอ้โหหลบนี่ไม่โดน ต้องหลบจากบริเวณนี้ก่อนนะครับ อีกทีนะโอ้โห โอ้โห มา เอาไปเลยนี่ นี่เป็นไงล่ะ ใช่แล้วครับ หุ่นยนต์เหล็กเหรอจะสู้หนุ่มปืนโต รีบมาแล้ว มีต่อ โอ้โห อยู่เลทนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้บีนะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ